สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะกองกลางตัวรุกหรือว่าตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับสำหรับงบน้อยงบกลางแล้วก็งบงบมากนะครับที่เหมาะสำหรับเมตาปัจจุบันเลยนะครับที่แบบราคาแบบค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วก็โคตรเก่งอะไรเงี้ยพลังโคตรดีอะไรเงี้ยเล่นยาวๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ซี เอ เอ็ม งบน้อยกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับตัวแรกสำหรับคนงบอ่างบน้อยนะครับก็แนะนำเป็นชิโนล่าเม็ดแดงหรือเม็ดส้มนะครับเม็ดแดงก็จะอยู่ที่ราคา อ่าหกล้านเม็ดส้มก็อยู่ที่ราคาสิบล้านนะครับก็ ตัวนี้ถ้าเกิดเราอัพแต้ม skill เนี่ยมันก็จะสามารถเล่น ซี เอ็ม ได้นะครับแล้วก็จุดเด่นเลยของตัวนี้เลยครับก็คือตัวรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ถนัดสองเท้าด้วยนะครับแล้วพลังงานคือวิ่งได้ทั้งเกมท่า skill ก็ห้าดาว แล้วก็คุณสมบัติก็จะมีพวกเหนือชั้นแล้ว playmaker นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะยิงคมแล้วก็ตัวใหญ่นะครับแล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างที่จะดีเลยครับแนะนำให้เป็นการอัพเลี้ยงเป็นเวลสามนะครับนี่ครับเวลสามแล้วก็มาเป็นอันนี้เวลหนึ่งนะครับแล้วก็มาเป็นอ่าเรื่องของการส่งบอลอีกอ่าเวลหนึ่งนะครับก็ตัวนี้ก็คุ้มผมว่าคุ้มนะราคาค่อนข้างถูกนะเอามาเล่นหน้าเล่นกลางเนี่ยได้หมดเลยสำหรับคนงบน้อยนะครับโอเคครับไปดูตัวตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปสำหรับคนงบน้อยนะครับก็เป็นโซกเตสล่างไอคอนนะครับก็ตัวนี้ก็เม็ดส้มก็อยู่ที่ราคาประมาณสิบเอ็ดล้านแล้วก็เม็ดแดงประมาณ ห้าถึงหก ล้านนะครับพลังแฝงก็จะเป็นแบบว่าเหนือชั้นแล้วก็ยิงไกลได้ดีนะครับ work rate ก็ค่อนข้างดีครับสูงกลางนะครับค่าพลังก็ผมว่าสวยเลยนะครับถ้าเกิดอัพเม็ดส้มแล้วก็ train แบบเยอะๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ครับให้เน้นในเรื่องของการอัพเลี้ยงบอลไปเลยครับเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดได้เสริมของการเลี้ยงบอลไปเวลสามนะครับก็จะทำให้มันเลี้ยงบอลได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จุดเด่นเลยลูกกลางอากาศแล้วก็การเก็บบอลอะไรเนี่ยแล้วก็การยิงเนี่ยค่อนข้างที่จะคมเลยอะไรครับแล้วก็ เวลายิงอะไรพวกเนี้ยผมว่า ไว้ใจได้นะครับเวลาปั่นแล้วก็ยิง power shot อะไรนะค่อนข้างที่จะไว้ใจไว้ใจได้นะครับยิ่ง train เยอะนี่ยิ่งโคตรเก่งนะครับก็ตัวนี้ไปหาจัดกันได้ราคาโคตรถูกเลย อ่าเล่นสามารถเล่น rank ล้านได้สบายเลยนะครับตัวนี้ก็ของแท้ครับโซกเตสนะครับโอเคครับ โอเคครับงบน้อยตัวต่อไปก็เป็นบันตัว ที วาย นะครับตัวนี้ก็ราคาเม็ดแดงอยู่ที่ประมาณสิบล้านตัวนี้ก็รูปร่างใหญ่คล้ายๆแบบชิโรล่าเลยครับแค่เท้าที่มันถนัดก็เป็นแค่ สี่ห้า นะครับจุดเด่นเลยคือการเลี้ยงบอลการพาบอลการปั้นเกมให้เพื่อนนะตัวนี้ก็จะพาบอลไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีเลยครับเพราะว่ารูปร่างใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ค่าพลังค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับเก้าสิบบวกเลยการเลี้ยงบอลนะครับพลังแฝงก็จะมีพวกยิงปั่นโค้งเนี่ยชั้นแล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับข้อเสียเลยก็คือเท้าที่มันเป็นสี่นะครับนอกนั้นคือดีหมดเลยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับก็ ยูเลียนบันก็ผมแนะนำให้ไปอัพในเรื่องของการยิงไปเลยครับเนี่ยครับเวลสามเลยนะครับนี่ครับสามารถเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะครับก็การยิงมันก็จะเก้าสิบบวกนะครับเพราะว่าการเลี้ยงมันก็เก้าสิบสี่แล้วอัพการยิงไปเลยเวลสามนะครับถ้าเกิดเป็นเม็ดเม็ดแดงนะครับแล้วก็มาอัพไปในนี้ก็จะบวกความเร็วเพิ่มอีกนิดนึงนี่ครับเวลหนึ่งนะครับ Shadow Striker นะครับก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยผิดหวังครับก็ความไวอาจจะไม่เร็วมากแต่การไปกับบอลแล้วก็การส่งบอลแล้วก็การยิงด้วยเท้าขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับค่อนข้างที่จะคมเลยตัวนี้ไปหาจัดกันได้ครับตัวละสิบล้านนะเม็ดแดงไม่แพงนะครับโอเคครับ โอเคครับตัวสุดท้ายเป็นสำหรับงบน้อยนะครับก็จะเป็นอาเปดี้เปเล่นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณไม่ถึงสิบล้านนะราคาโคตรถูกเป็นการ์ดฮีโร่นะครับพลังแฝงเลยก็คือเหนือชั้นเลี้ยงเร็วก็ playmaker นะครับแล้วก็รูปร่างก็ค่อนข้างที่จะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วก็บางนิดหนึ่งหกสิบเจ็ดนะครับ work rate กลางๆค่าพลังของตัวนี้ก็จุดเด่นเลยก็ผมบอกเลยครับเรื่องของความไปกับบอลได้ค่อนข้างดีแล้วก็การเลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับก็ผมแนะนำให้เป็นการเลี้ยงบอลไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวแบบว่าเป็นตัวแบบว่าพาบอลไปข้างหน้าได้ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยโคตรพิ้วเลยนะเปดี้เปเล่นะตัวนี้ก็คือโคตรพิ้วเลยนะอารมณ์แบบเมสซี่เลยนะครับ แล้วก็การยิงเนี่ยผมว่าคมเลยไม่แทบจะไม่ต้องอัพการยิงเลยนะครับถ้าเกิดเล่นในเกมเนี่ยคือยิงเสียบตลอดนะยิงเสียบตลอดสำหรับคนงบน้อยนะก็ไปหาจัดกันได้ครับตัวละประมาณเจ็ดล้านเองสำหรับงบน้อยก็ตัวนี้ก็เป็นตัวท้ายครับเดี๋ยวก็ไปดูงบกลางกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับงบกลางก็ตัวแรกก็จะเป็นอ่าซิโก้ตัวนี้เลยครับไอคอนนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดล้านเม็ดแดงก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับก็ไปหาจัดกันได้ก็แนะนำให้อัพไปเรื่องของการเลี้ยงบอลครับซิโก้มันโคตรผิวเลยนะครับก็ก็ข้อดีเลยก็คือถนัดสองเท้าด้วยรูปร่างก็โอเคท่า skill ห้าดาวพลังงาน สี่จุดห้า ก็คือวิ่งได้ทั้งเกมพลังแฝงก็มีเหนือชั้น playmaker ที่สำคัญสำหรับกองกลางเลยนะครับ ก็จุดเด่นตัวนี้คือการพลิกบอลแล้วก็การยิงค่อนข้างที่จะคมกริบเรียกว่าคมกริบเลยนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ส่องนะครับคือคมกริบนะครับแล้วก็พลิกเรื่องของการพลิกบอลเนี่ยแหละโคตรเร็วเลยนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับการพลิกบอลจ่ายบอลไม่เหมาะกับการวิ่งยาวๆนะครับเพราะว่า speed อะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะผมว่าคุ้มนะถ้าเกิดเม็ดแดงเนี่ยก็คุ้มครับยี่สิบกว่าล้านแล้วก็เม็ดส้มก็คุ้มครับสี่สิบล้านคือโคตรถูกนะครับตัวนี้คือเล่นในเกมจริงๆคือโคตรเก่งนะครับซิโก้นะครับ โอเคไปดูตัวต่อตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปผมก็ยังแนะนำเป็นอเปดี้เปเล่นะครับเป็น ซี เอ็ม นะครับเป็นร่างใหญ่นะครับตัวนี้ก็ได้ค่าพลังฝีเท้าแล้วก็การเลี้ยงบอลเพิ่มขึ้นมามากกว่าตัวรองค่อนข้างที่จะเยอะเลยตัวนี้คือผมว่า ครบเครื่องแล้วก็ แล้วก็มีความเร็วที่มากขึ้นแล้วก็การเลี้ยงบอลก็มากขึ้นแล้วก็การส่งบอลการยิงเนี่ยก็เยอะกว่าตัวรองค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็จุดเด่นเลยคือความพลิ้วของมันแล้วก็การเก็บบอลอะไรเนี่ย คู่ต่อสู้แย่งบอลค่อนข้างที่จะยากเลยตัวนี้คือไปกับบอลดีมาก แล้วก็เลี้ยงค่อนข้างที่จะคล่องเลยเล่นโคตรง่ายนะครับเม็ดส้มอยู่ที่ สามสิบ กว่าล้านเองนะครับเม็ดแดงก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านถึง สิบเก้า ล้านนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบแบบประมาณนี้นะครับแต่เม็ดส้มเนี่ยคุ้ม สามสิบห้า ล้านคือเล่นได้แบบสบายชิวๆนะครับตัวนี้คือโคตรผิวนะใครเล่นแผน สี่ สอง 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 เนี่ยจัดตัวนี้ได้สบายสบายครับโอเคครับโอเคครับตัวต่อไปก็เป็นอ่าบ๊อบบี้ชอลตันนะครับราคาอาจจะแรงที่สุดในสำหรับงบกลางก็มันราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านถึง ห้าสิบห้า ล้านเนี่ยประมาณเนี้ยก็ก็สังเกตราคาดีๆนะครับตัวนี้เลยนะครับคือจุดเด่นเลยคือพลังแฝงคือครบเครื่องเล่น manager อะไรเนี่ยก็ได้หมดนะครับ manager ยิงโคตรโกงนะตัวนี้เวลามันได้ยิงไกลนะครับแล้วก็เล่นใน Head to Head ก็ยิงคมมากๆครับก็ถนัดสองเท้าด้วยนะครับก็จุดเด่นเลยคือความผิวแล้วก็เล่นได้แหละอ่าแทบจะหลายๆตำแหน่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวเดียวหรือว่าเล่นด้านข้างก็ได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับก็การยิงการยิงการเลี้ยงบอลอะไรคือดีหมดก็แนะนำให้ไปอัพเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับเพราะว่าผมว่ามันเหมาะกับการเก็บบอลแล้วก็เลี้ยงบอลนะครับค่อนข้างที่จะผิวเลยนี่เวลสามไปเลยครับแล้วก็เป็นตะขอเวลเวลหนึ่งนะครับนี่แล้วก็เป็นเรื่องของการยิงเวลหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราซื้อเม็ดส้มมานะครับตัวนี้คุ้มครับผมว่าคุ้มแล้วก็เล่นในเกมค่อนข้างที่จะเก่งเลยบ๊อบบี้ชาลตันนะครับแล้วค่าพลังค่อนข้างที่จะเยอะเลยเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ดนะครับโอเคครับโอเคครับต่อไปก็เป็นสำหรับคนงบเยอะนะครับหลักแปดสิบล้านขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำตัวแรกเลยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยก็เป็นซีดานเม็ดส้มเก้าสิบล้านก็ราคาถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นค่าพลังค่อนข้างที่จะเก่าจุดเด่นของซีดานเลยคือรูปร่างคือดีแล้วก็พลังแฝงคือครบเลยสำหรับ playmaker นะครับ work rate ก็สวยด้วยกลางๆนะครับค่าพลังก็ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงแต่เล่นจริงคือเก่งมากๆครับสมดุลค่อนข้างที่จะดีตัวใหญ่สมดุลดียิงคมอะไรเนี่ยตัวดานเป็นนักเตะที่ เอ ไอ ดีมากๆนะซีดานตัวนี้ก็ยังโกงอยู่นะครับถึงพลังมันจะน้อยแต่เล่นในเกมคือโคตรดีนะครับผมแนะนำให้อัพเป็นการเลี้ยงนะครับเป็นเวลสามนะครับนี่การเลี้ยงการเลี้ยงเข้าผิดอันเป็นเวลสามนะครับเพื่อเพิ่มความผิวให้กับซีดานนะครับตัวนี้คือดีแล้วก็ยิงคมมากๆหาตำแหน่งอะไรในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยครับซีดานโอเคครับใครอยากลองไปหาจัดกันได้นะครับหรือว่าไปลองเม็ดแดงก่อนก็ได้นะครับตัวต่อไปก็เป็นซิโกรพามล่างก็คือใครอยากอัพ โอ วี อาร์ นะครับก็ stat ตัวนี้ก็จะห่างจากตัวรองแค่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็ stat เป็น แปดสิบเก้า นะครับส่วนตัวรองตัวไอคอนก็จะเป็น แปดสิบแปด นะถ้าเกิดใครอยากเล่น Manager หรือว่า วี เอ เนี่ยอยากอัพ โอ วี อาร์ ก็มาหาจัดตัวนี้นะก็แนะนำให้เป็นเม็ดแดง เจ็ดสิบ ล้าน แต่ถ้าเกิดเล่น Head to Head จริงๆผมว่าเป็นจัดอ่าซิโก้ตัวไอคอนดีกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่านะครับก็ stat ข้างในก็ไม่ห่างกันมากนะตามที่ผมบอกก็ซิโก้ก็จุดเด่นเลยก็คือความพิ้วแล้วก็ความคมนะครับโอเคครับ ตัวต่อไปก็แนะนำเป็นโซกเทสนะตัวนี้ก็จะอยู่ใน top เรียกว่า top สองของ top สองของ ซี เอ็ม เลยนะครับก็โซกเทสตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็ตัวใหญ่แล้วก็ยิงไกลคมแล้วก็ลูกกลางอากาศก็ดีลูกกลางกายอะไรเนี่ยคือดีหมดเลยครับค่าพลังโคตรดีนะครับการมงการมงการเก็บบอลการควบคุมบอลร่างนี้ก็ การควบคุมบอลค่อนข้างจะดีนิดนึงมันบวกค่าพลังค่อนข้างที่เยอะเลยครับแนะนำถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงก็อัพเลี้ยงครับเลี้ยงยาวๆก็ร้อยครับตัวนี้ทำให้แบบว่าเล่นค่อนข้างที่จะง่ายเลยครับถ้าเกิดเราอัพเลี้ยงเยอะๆนะครับก็ตัวนี้ก็ตัวใหญ่แล้วก็ยิงคมครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงไกลแล้วก็การหม่งอะไรเนี่ยการทำประตูเนี่ยก็เข้าสอดเข้าไปหม่งค่อนข้างที่จะเก่งเลยแล้วก็ยิงไว้ใจได้นะครับเพราะว่าค่ายิงอยู่ที่เก้าสิบสามนะครับก็นอกนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาก็หนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับนี่ครับถ้าใครชอบก็จัดเลยครับไม่ต้องประหยัดเลยนะครับตัวนี้โคตรเก่งนะครับโซกเตสตัวท็อปนะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับโนหนึ่ง ซี เอ็ม นะผมก็เป็นใครอ่า ไม่ใช่ที่ไหนนะครับก็เป็นอ่าเปเล่นะครับนี่ครับลุงเปเล่นะครับเพื่อเปิด stat มาก็คือเป็น stat ที่ดีที่สุดในกองกลางตัวรุกแล้วก็คือเปิดมาร้อย ร้อยสองนะครับก็เปเล่ก็สามารถถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงก็ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านนะครับก็ความ bug ของมันก็คือลูกกลางอากาศแล้วก็ความผิวก็คือโคตรผิวนะครับพลังแฝงก็จะเป็นแบบนี้เลยครับร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็ยิงบันโค้งแล้วก็ work rate ก็จะเป็นสูงกลางกำลังดีเลยนะครับ ก็ค่าพลังก็ไม่ต้องพูดถึงร้อยค่อนข้างที่จะเยอะเลยคือเล่นยาวๆเลยครับซื้อมานะคือเล่นยาวๆเลยครับก็เราสามารถอัพการยิงเนี่ย ได้หมดเลยนะครับก็ผมว่าเปเล่ตัวนี้น่าอัพการยิงที่สุดละเพราะว่าการเลี้ยงอะไรเนี่ยคือค่อนข้างที่จะคล่องอยู่แล้วครับก็อัพการยิงเพื่อให้เท้าซ้ายมันยิงได้คมขึ้นนะครับเนี่ยครับ อัพการลุงการยิงอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเท้าซ้ายเปเล่ตัวนี้ก็เป็นแค่สี่นะครับถ้าเกิดเราอัพการยิงอ่าเยอะๆขึ้นไปเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เท้าซ้ายอาจจะยิงคมขึ้นเล่นแค่เป็นเปเล่ตัวรองผมว่าก็คมแล้วเปเล่ตัวน้ำตาลนะครับก็ไปหาจัดกันได้ตัวนั้นก็สามารถเล่น ซี เอ็ม ได้นะครับตัวนั้นก็จะเป็นอัพสายฟ้าแล้วก็เอามาเล่น ซี เอ็ม เนี่ยก็จะวิ่งโคตรไวครับตัวนั้นก็จะต่างกับตัวนี้คือตัวนี้ก็คือจะเลี้ยงบอลดีแล้วก็ยิงคมกว่านะครับก็โอเคเนี่ยเนี่ยแล้วก็อัพเนี่ยเวลสามนะครับยิงแบบคมๆมาเลยครับนี่แล้วก็เราจะได้เรื่องของการเร่ง speed ด้วยนะครับนี่ครับเวลหนึ่ง ตัวนี้ก็โกงผมว่าโกงครับตัวนี้ตัวนี้ยังโกงอยู่นะครับก็จะเป็นโนหนึ่งสำหรับกองกลางตัวรุกหรือว่า ซี เอ็ม เลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือผมมองในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มครับเพราะว่าตัวที่ผมแนะนำเนี่ยคือค่อนข้างที่จะคุ้มราคากำลังดีแล้วก็จ่ายไปเนี่ยคือคุ้มแน่นอนเอามาเล่นนะครับหรืออยู่ที่ว่าเราจะเข้ามือตัวเองหรือไม่ก็ค่อยเปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็ซื้อใหม่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ